สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมาตอบคำถามนะสำหรับคุณพี่ที่ถามในคอมเมนต์นะคะ เมื่อวิดีโอ 2 วันที่แล้ว อันนี้เอามาตอบรวมกันกับของหลายๆคนที่ทักส่วนตัวเข้ามาเนาะเพราะมันมีรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆเหตุการณ์คล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวหนิงตอบวันนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ขออนุญาตเอามารวมกันนะคะ สิ่งที่คุณหนิงถามหนิงเอาหัวข้อของคุณพี่ที่ถามในคอมเมนต์ก่อนเนาะ ในการที่คุณพี่ถามว่าฝรั่งนัดเจอนะคะแล้ว เราเอาเพื่อนไปด้วยนะด้วยเหตุการณ์ detail อะไรหลายๆอย่างที่พูดมาหนิงไม่ขอยกนะคะหนิงขอยกตรงที่ว่าคุณพาเพื่อนไปด้วยนะคะคุณจ่ายค่าใช้จ่ายให้เพื่อนคุณจะนั่งเครื่องไปนะคะคุณจ่ายค่าใช้จ่ายให้เพื่อนเพราะว่าฝรั่ง เขาไม่ได้จ่ายออกค่าใช้จ่ายให้ถูกปะคะอ่ะเสร็จแล้วคุณก็ไปเจอกับฝรั่ง ฝรั่งจองห้องให้1คืน <coughs> หนึ่งจองห้องให้1ห้องเขาก็อยู่ห้องคุณก็อยู่ห้องอีกห้องหนึ่งกับเพื่อนถูกปะคะ แต่เวลาตอนเช้าก็มาเจอกันกินข้าวกันคุณพี่บอกว่าตอนที่กลางคืนเนี่ยคิดว่าเขาต้องไปนอนกับคนอื่น คิดว่า <laughs> โอเคนะอันนี้แล้วมาถามคำถามหนิงว่าเวลากลับบ้านเนี่ยนะคะเวลาเพราะว่าไม่ถูกใจที่เขาแบบขี้เหนียวโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะเขาไม่จ่ายให้เอาง่ายๆเขาไม่จ่ายในสิ่งที่คุณพี่ต้องการให้พอคุณพี่อยากจะกลับคุณพี่ก็บอกว่าเอ้ยฉันจะกลับบ้านแล้วนะจะไป ใจอยากจะให้เขาส่งค่ารถว่าเออนี่สิเอาค่า เอานี่ไปนะค่าโน่นค่านี่คือใจเราคิดเองไง อย่างนี้แล้วเราก็ไปสรุปว่าเขาขี้เหนียวหนิงจะพูดในกรณีนี้ก็คือว่าการที่ฝรั่งนัดเจอคุณ เขานัดเจอคุณเขาไม่ได้นัดเจอเพื่อนคุณแต่คุณอยากจะเอาเพื่อนไปด้วยนั่นมันคือความรับผิดชอบของคุณ เคลียร์นะชัดๆนะคะนึกถึงว่าถ้าคุณไปคนเดียวถ้าคุณไปคนเดียวคุณว่าโอเคฉันไปนะเขาอาจจะบอกว่าโอเคฉันนัดเจอคุณฉันจะออกค่าใช้จ่ายให้คุณ แต่นี่ หมายความว่าคุณอยากเอาเพื่อนไปด้วยแน่นอนคุณก็ต้องออกเองค่ะมันไม่ได้หมายความว่าฝรั่งขี้เหนียวแต่ฝรั่งเขานัดเจอคุณหรือนัดเจอใครก็แล้วแต่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาที่เขาจะออกค่าใช้จ่ายให้คุณทั้งหมดถ้าเขาจะออกเขาก็ออก มันเป็นความเขาเรียกว่าพึงพอใจซึ่งกันและกันแต่ส่วนมากที่เห็นที่หนิงเห็นถ้าเขาขอนัดเจอคุณคนเดียว นะคะเขาจะออกค่าใช้จ่ายให้ เขาจะไม่ค่อยให้ผู้หญิงออกเพราะเขาคิดว่าผู้ชายฝรั่งเขาจะรับผิดชอบว่าเขาเนี่ย เป็นคนออก เป็นคนชวนเขาก็ต้องเป็นคนจ่ายเขาเป็นผู้ชายเขาแมนพอถูกป่ะแต่หมายความว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการถ้าคุณไปคนเดียวนะอันนี้เอาเคลียร์นะถ้าคุณไปคนเดียวค่าใช้จ่ายในการเที่ยวค่ากินค่าอยู่ค่าโรงแรมแน่นอนเขาจะออกให้แต่การที่คุณกลับบ้านเนี่ย เขาจะให้เงินคุณพิเศษหรือไม่พิเศษนั่นมันอยู่ที่ตัวเขามันไม่ได้เป็นการบ่งบอกหรือแสดงว่าผู้ชายคนนั้น ขี้เหนียวหรือไม่ขี้เหนียว รวยหรือจนไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย นะไอการให้เงินพิเศษคือมันการให้เงินด้วยความเสน่หา อย่าลืมคุณไปนัดเจอเพื่อที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะ มองหาหรือว่าได้ใจกันในอนาคตที่คุณจะใช้ชีวิตร่วมกัน คุณไม่ได้ไปขายตัว ทำไมคุณถึงอยากได้เงินจากฝรั่งล่ะ อ้าวก็ถ้าพี่บอกว่าพี่เสียตัวแล้วเหมือนที่ต่อถามในคอมเมนต์ก็พี่เสียตัวแล้วทำไมพี่ถึงไม่ได้เงินล่ะ อย่างที่หนิงเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่า คุณไม่ได้ไปขายตัว ถูกเปล่าคุณไปนอนกับฝรั่งเนี่ย คุณไม่ได้ไปขายตัวแล้วเขาก็ไม่ได้ข่มขืนคุณ คุณพร้อมยอมใจที่จะไป อยู่ด้วยกันกับเขาไปเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับเขา ด้วย detail ของคุณนั่นมันคือชีวิตของคุณ จะมีเซ็กหรือไม่มีเซ็กมันก็เรื่องของคุณ มันคือความพอใจของทั้งสองคน ไม่ได้หมายความว่าฝรั่งเนี่ยจะเอาเงินมาซื้อ ตรงนั้นแล้ว คุณถึงจะโอเค ตอนที่คุณตกลงกับฝรั่งคุณก็ไม่ได้ตกลงกับเขาว่าโอเคฉันไปนอนกับเธอเธอต้องจ่ายฉันนะ คุณไม่ได้ตกลงแบบนั้นถูกเปล่า เคลียร์นะ ยิ่งกรณีของพี่ที่คอมเมนต์คุณนอนของคุณอยู่กับเพื่อนคุณ มันก็คือความรับผิดชอบของเขาไม่ได้แตะต้องอะไรคุณ แต่เขาเลี้ยงอาหาร เขาให้โน่นให้นี่ให้นั่น นิงก็ไม่รู้ว่า detail เป็นยังไงคุณบอกนิงแบบนี้ เขาออกค่าใช้จ่ายออกค่าอาหารให้ นั่นก็คือ โอเคเขาก็เลี้ยงไง แต่จะให้เขาออกค่าห้องค่าเครื่องให้เขาคงไม่ออก เพราะว่าคุณมากันเอง ถูกป่ะคุณเอาเพื่อนมาเอง แต่ถ้าคุณพี่มาคนเดียวเขาอาจจะออกให้มาที่หนิงพูดครั้งแรก เคลียร์เนาะไอ้ตรงจุดนี้นะคะ ส่วนหลายคนที่บอกว่าไปแล้วทำไมฝรั่งไม่ให้เงินทำไมถึงฝรั่งถึงขี้เหนียว ทำไมเวลาเราเงียบเขาก็เงียบ มันเป็นเรื่องปกตินึกถึงตัวเราสิ ถ้าเราดูแล้วคุณก็ไม่ใช่ว่าคุณจะพิเศษหรือว่าเลิศเลอหรือว่าคุณแบบว่า perfect กว่าคนอื่น คุณไม่ได้ special คุณไม่ได้มีความพิเศษ หรือเขาไม่ได้รู้สึกพิเศษสำหรับคุณ เวลาคุณคุยกันแล้ว เจอกันแล้ว คุณเงียบเขาก็ต้องคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขา แน่นอนในเมื่อคุณเงียบเขาก็ต้องเงียบมันเป็นเรื่องปกติแม้แต่ตัวเราเราก็ปกติ จะให้เหมือนผู้ชายไทยที่ว่าเอ้ยมาสิคือตามตื้อตามขือเลี้ยวไรเลี้ยวขือเรามันก็ไม่ใช่ถ้าฝรั่งถ้าเขาชอบคุณจริงๆ หรือคุณพิเศษเขาจริงๆเขาอาจจะเป็นแบบนั้นเขาก็จะแบบอยากได้เราเขาต้องตามเราโน่นนี่นั่นถูกปะคะแต่คุณไม่ได้พิเศษไงคุณไม่ได้พิเศษสำหรับเขาไงคุณไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าพิเศษมากกว่าคนอื่นๆที่เขาเจอมาเขาก็ไม่ได้ชอบพิเศษกับคุณเมื่อคุณเงียบเขาก็เงียบ แต่ถ้าคุณพิเศษมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกชอบคุณพิเศษสำหรับเขาเลยเนี่ย เขาไม่ปล่อยให้คุณเงียบหรอกค่ะยังไงเขาก็ต้องตามเนาะ ยังไงเขาก็ต้องอยากได้แม้แต่ตัวเวลาเราเอาเพื่อนไปด้วยเดทแรกของหนิงกับสามีหนิงหนิงก็เอาเพื่อนหนิงไปด้วย ถ้าเขาชอบคุณ แน่นอนเขาก็ต้องตามคุณหนิงกับเพื่อนก็ไปกินข้าวด้วยกันกับสามี ตอนเดทแรกหนิงเอาเพื่อนไปด้วยเหมือนกัน ถ้าเขาชอบเรายังไงเขาก็ตามเราค่ะ สามีก็ต้องตามหนิง เพราะอยู่ที่เดทแรกว่าคุณ special สำหรับเขาขนาดไหน แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะให้เขาส่งค่ารถเพื่อนคุณส่งค่ารถคุณก็ไม่ใช่ ตอนที่หนิงไปเจอกับแต่ที่หนิงบอกหนิงเอาเพื่อนไปด้วยนะคะเขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเสร็จกลับบ้านแล้วก็กลับของเราก็ไม่ต้องการเราไม่ต้องการเงินเพราะเรามาเดทไงเรามาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ตัวหนิงหนิงไม่ได้นั่งเครื่องไปถูกป่ะหนิงไม่ได้หนิงก็แค่นั่งรถไปเจอกันในกรุงเทพแค่นั้นเองหนิงถึงบอกไงครั้งแรกในกรุงเทพเนี่ยนะคะมันเหมาะสำหรับหลาย ๆ คนหรือใน ให้ฝรั่งไปหาคุณมันเหมาะสำหรับหลาย ๆ คนที่คุณแบบว่าต้องการเงินเนาะการตกลงกันนั่นคือสิ่งสำคัญ แต่ถ้าคุณบอกคุณอยากได้เงินหลังจากที่ไปเจอกับฝรั่งหลังจากที่ได้นอนกับฝรั่งแล้ว คุณต้องตกลงกันตั้งแต่ครั้งแรกว่าเอ้ย ฉันไปนอนแล้วฉันจะต้องได้เงินนะอันนั้นคือก่อนตกลงก่อนนะคะฝรั่งอาจจะไม่เอาคุณนะคะ ถูกนั้นอันนั้นคือมันเป็นเรื่องปกติ เพราะอย่าลืมนะคะว่า คุณไม่ได้ขายตัว คุณไม่ได้ไปขายตัว คุณไปเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้ามันใช่ก็ไปต่อ ถ้ามันไม่ใช่ก็จบแค่นั้นเอง เคลียร์เนาะ ไปแล้วฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วย บ๊ายบายค่ะ